สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญเสมาใหญ่นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ องค์นี้ได้มาใหม่นะครับเป็นเนื้อเงินผิวเดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ มีกล่องเดิมด้วยนะครับ ฟีดจริงนะครับองค์นี้ แล้วกล่องของปีสองสองเนี่ยก็เหลี่ยมของเขาเนี่ยนะครับมุมเนี่ยก็จะคมๆนะครับ กล่องแท้นะครับจะต้องแบบนี้นะครับผม มีลายกระหนกนะครับ เหรียญเงินหลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี พุทธาภิเษกนะครับสิบสาม มกราคมปี สองสองนะครับผม เหรียญเงินนี่ก็หายากนะครับสำหรับเสมาใหญ่ปีสองสองนะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ย ได้มาเนี่ยก็ สภาพดีมากนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม ปิ๊งเลยนะครับองค์นี้ปิ๊งเลย หาสภาพผิวเดิมๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเหรียญเสมาปีสองสองนะครับก็ได้บรรจุในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่สมาคมรองรับเนี่ย เอ่อบรรจุไปนานแล้วนะครับบรรจุนานแล้วนะครับสำหรับเหรียญเสมารุ่นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นยอดนิยมนะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมเป็นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับ เอ่อพระหลวงปู่ทวดยุคกลางนะครับแล้วก็เหรียญเงินเนี่ยก็ค่อนข้างท็อปนะครับผม พิธีการปลุกเสกพระรุ่นนี้นั้นก็เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพราะว่าทางวัดช้างให้เนี่ยพระในยุคอาจารย์ทิมนะครับรุ่นสุดท้ายคือปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับเหรียญพุทธซ้อนนะครับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดแล้วก็อาจารย์ทิมเนี่ยได้มรณภาพไปนะครับทางวัดช้างให้ก็หยุดสร้างพระหลวงพ่อทวดมาถึงสิบเอ็ดปีนะครับ แล้วก็มาสร้างยุคกลางเนี่ยก็คือเริ่มต้นยุคกลางเนี่ยก็คือปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสองนะครับผมก็เป็นพระที่พิธีใหญ่มากๆนะครับเกจิแดนใต้เนี่ยร่วมปลุกเสกเป็นร้อยรูปนะครับผม ไปอ่านประวัติดูได้นะครับเยอะจริงนะครับแล้วก็ประธานในพิธีปลุกเสกเนี่ยก็คือท่านอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวนั่นเองนะครับผม ก็เลยได้ว่าเป็นสายตรงนะครับในการปลุกเสกหลวงพ่อทวด ต่อจากท่านอาจารย์ทิมนะครับผม ตรงนี้ก็มีกล่องนะครับ วันนี้เป็นเนื้อเงินบล็อกยันชิดนะครับผม บล็อกยันชิดจะนิยมนะครับ นี่ตัวนี้คล้ายๆมหาอากาศอย่างนี้นะครับจะชิดขอบ เนื้อเงินผิวเดิมนะครับเป็นเสมาใหญ่นะครับองค์ใหญ่นะครับผม กล่องเดิมๆนะครับเขี้ยวขาไม่หักนะครับ ฟึบ ผิวเดิมนะครับไม่แตกไม่ลานไม่ลั่นนะครับ เนื้อเงินมีห่วงเดิมมีกล่องเดิม ผิวเดิมนะครับพระไม่ผ่านการใช้งานเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บนะครับ เหรียญเสมาใหญ่ เนื้อเงินผิวเดิมๆนะครับ เทียบกับเสมาขนาดปกตินะครับ ก็จะเขื่องเขื่องขวานิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้เขื่องขวาเยอะนะครับผม นี่นะครับนี่คือขนาดขององค์พระนะครับผม ตัวองค์พระนั้นนะครับก็เป็น หลวงปู่ทวดนะครับ นั่งสมาธิเต็มองค์นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ มีอักษรนะครับว่าหลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นยันนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาอันนี้ก็คือคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็มีเม็ดไข่ปลานะครับตรงนี้ล้อมรอบ องค์นี้เม็ดไข่ปลาติดดีด้วยนะครับ ทุกทีจะมีเรือนมีอะไรบ้างนะครับสำหรับบางเหรียญแต่องค์นี้เนี่ยเม็ดไข่ปลาติดชัดทุกเม็ดมีลายกระหนกนะครับ พระรุ่นนี้คนจะโดนโดนเนี่ยไม่โดนเก๊หรอกนะครับเนื้อเงินเนี่ยแต่ว่าจะโดนพระที่ว่าชุบผิวเงินนะครับโดนกันเยอะผมเห็นนะครับ เนี่ยเดิมๆผิวต้องออกม่วงๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่จำให้ดีนะครับเพราะว่าอายุพระเนี่ยก็สี่สิบห้า สี่สิบหกปีเข้าไปแล้วนะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปพระจันทิมนะครับพศสองห้าสองสอง ยันใบพัดด้านหลังนะครับ ผิวเดิมๆน่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญ เนื้อเงินแท้นะครับ เนื้อเงินนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเนื้อที่สร้างเนี่ยก็จะมี เอ่อมีเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับแล้วก็ ทองแดงลมมันปูแล้วก็ทองแดงลมดำนะครับ หน้าตานะครับ สังคติ ริ้วจีวร ประคตนะครับ มือประสานเนี่ยผิวม่วงๆเดิมๆดูง่ายๆนะครับ แขนไหปลาร้านะครับ ริ้วจีวร คำว่าหลวงพ่อทวด วัดช้างให้แหม่ผิวม่วงดีเหลือเกินนะครับตรงนี้ นี่ดูประหลอดดูลุงเนี่ยจำไว้นะครับจะได้ พระเดิมๆเป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหพระใต้ร่มเย็นเนี่ยทำผิวกันหนักมากนะครับ บางคนก็ถึงกับแซวกันนะครับนึกว่าท่อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ม่วงลุ้งเกินนะครับ ลายกระหนกไข่ปลานะครับ เนี่ยผิวน้ำทอง พระนี่มีวิธีการดูผิวเดิมไม่เดิมนะครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆที่ได้เช่าเนี่ยได้ส่องจะได้รู้นะครับว่าผิวเดิมนั้นดูอย่างไรนะครับ ถ้าเรามีตัวจริงอยู่นะครับ เนื้อเงิน เจอเนื้อเงินล้างก็ราคาก็ผิดกันเยอะนะครับกับพระเนื้อเงินผิวเดิมแบบนี้นะครับ นี่วัดช้างให้กระเด้งกระเด้งนะครับตอก ไข่ปลา พระผิวเดิมไม่เดิมเนี่ยบางทีต่างกันครึ่งครึ่งนะครับฮาฟฮาฟเลยนะครับราคาที่หายไป เก็บพระนะครับต้องเก็บให้ผิวเดิม นี่ดูผิวเขานะครับ บางทีเราดูแท้ได้แล้วนะครับ ถ้าเราจะไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเราต้องดูเดิมไม่เดิมนะครับ มันจะไปได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ พระแท้ผิวเดิมไม่ซ่อมเนี่ยคือคุณภาพที่สุดแล้วนะครับ ด้านหน้าเราก็ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ปิ๊งนะครับผิวเดิม แล้วก็มาที่ด้านหลังนะครับรูปอาจารย์ทิม รุ่นนี้เนี่ยตรงดวงตาเนี่ยเขาจะแบบ แกะได้แบบลึกซึ้งมากนะครับ เนื้อเงินก็จะนิ่มนะครับก็จะมีรอยง่ายนะครับแต่อันนี้เป็นมาจากบล็อกนะครับรอยต่างๆเนี่ย พระเนื้อเงินแท้ๆเดิมๆเนี่ยพอส่องไปแล้วแบบปุ๊บเห็นผิวงี้รู้เลยนะครับแท้นะครับชัวร์ ดูง่ายนะครับไม่ต้องตัดสินใจเยอะไม่ต้องดูตำหนิเยอะเลย ยันนะครับ หูปิ้นเส้นตัดคอเหรียญนะครับคอเหรียญมีเนื้อปิ้นนะครับสองฝั่ง ลายกระหนก ส่องให้เพื่อนๆพี่ดูเนี่ยผมก็ดูไปด้วยก็เพลินนะครับ อาจารย์ทิมนะครับพศ สองห้าสองสอง ดูผิวพื้นเหรียญนะครับ ลายกนก ฟึบนะครับ สวยเดิมนะครับองค์นี้ มีกล่องเดิมพร้อมก็สำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดราคานะครับ ไว้ที่นะครับองค์นี้นะครับไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม นี่นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท ประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม นี่ แล้วเขาก็จะมีนะครับนี่แถมไปด้วยนะครับที่ได้มาใหม่เหมือนกันนะครับแต่องค์นี้จะได้มาก่อนนิดนึงนะครับก็เป็น ทรงหยดน้ำนะครับเนื้อเงินนะครับผมเผื่อเพื่อนๆพี่ๆจะได้แบบ เอ้ยผมเอาคู่อะไรอย่างนี้นะครับผมนี่มันคอลเลกชันนะครับของแบบนี้เขาเรียกว่าคอลเลกชัน เนื้อเงินองค์นี้เนี่ย สองหมื่นสามพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับมีกล่องเดิมพร้อม ผาเนี่ยผิวเดิมแบบเดียวกันเลยเนื้อเงินแบบเดียวกันเลยนะครับ นี่เป็นทรงหยดน้ำนะครับเส้นขนมงขนแมวนี่วิ่งกัน ฟึบฟับเจียวจ้าวเมียวแมวเมียวเมียวเลยนะครับ ผิวคลามนะครับตรงนี้ แดงๆอันนี้กำมะหยี่จากกล่องนะครับเป่าก็ออกนะครับ เนี่ยเส้นโหขนมงขนแมวนะครับ พึบพรับพึบพรับนะครับ องค์นี้เนี่ย สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ เราจะได้เก็บคู่ไว้นะครับจะได้ เพื่อนๆที่เช่าเนี่ยก็จะได้แบบจะได้หยิบไม่งงนะครับเพราะว่าผ่าเยอะมากนะครับ หลังก็เป็นอาจารย์ทิมเหมือนกัน พิธีเดียวกันปลุกเสกพร้อมกันสร้างพร้อมกันนะครับ หยดน้ำมีกล่องเดิมหยดน้ำนี่ สองหมื่นสามพัน นะครับส่วนเอ่อเสมาใหญ่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ จึงนะครับ แล้วก็มีเนี่ยเก็บไว้ใกล้ๆกันนะครับก็จะเป็น อันนี้นะครับพัดยศหลวงทวดวัดช้างให้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผม นี่เป็นเนื้อเงินลงยาสภาพแบบ สุดยอดนะครับองค์นี้ เป็นเนื้อเงินที่สภาพดีจริงนะครับมีกล่องเดิมพร้อม อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น rare item นะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นฉลองสมณศักดิ์นะครับ พระไพศาลสิริวัฒน์เจ้าอาวาสวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับห้าธันวาปีสี่สอง อันนี้หาโคตรยากนะครับ อีกหนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นพระที่สวยมากๆด้วยนะครับ อันนี้ผิวเดิมนะครับผมรับประกันว่าเดิมให้ รับประกันว่าเดิมนะครับ สวยจริงนะครับ เป็นเหรียญทรงพุทธซ้อน ด้านหลังพัดยศนะครับ เหรียญนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เผื่อท่านใดแบบ ตามล่าเหรียญหายากของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้อยู่นะครับ หลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ก็วัดช้างให้ แล้วก็รอบข้างนี่เขาจะเป็นลงยาสีแดงนะครับเหรียญนี้คือเหรียญเงินนะครับผมเหรียญเงินนะครับ ฟิงเลยนะครับลายกนกสวยงาม ลงยาแดงเต็มๆดูไม่ทันคอยสต็อปดูนะครับ ไล่ดูตามผม บางทีผมอาจจะ ส่องเร็วเกินไปก็ค่อยๆหยุดดูได้นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนะครับด้านล่างเป็นอาจารย์ทิม ฟึบ ด้านหลังเป็นพัดยศนะครับ ดูเสี้ยนนะครับโอ้โห นี้สวยมากนะครับ ที่ระลึกนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์พระไพศาล สิริวัฒน์นะครับ วันที่ห้าธันวาคมพศสองห้าสี่สอง ก็เป็นเจ้าวาดนะครับแบบที่กล่องนะครับผม แบบที่ให้ดูที่กล่องนะครับ เนี่ยพระครูไพศาลสิริวัฒน์นะครับเจ้าวาดวัดช้างให้ณขณะนั้นนะครับผมเหรียญนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเสมาใหญ่สองสองก็ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้เป็นของหายากจริงนะครับ เนี่ยครับ สี่หมื่นห้าพัน สองหมื่นสามพัน แล้วก็ สามหมื่นห้าพัน นะครับเผื่อเพื่อนพี่ท่านใดรวบรวมหาอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปนะครับรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ